ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมซื้อมะพร้าวนะเป็นลูกมานะเป็น มันมีฝาเปิดแบบกระป๋องนะฮะ น่าสนใจมากราคา สี่สิบ กว่าบาทนะฮะประมาณนี้ นะ มีฉลากติดอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ เนี่ยก็ห่อแพ็คเป็นอย่างดีเลยนะฮะแพ็คเป็นแบบสุญญากาศนะครับ เขามีวิธีเปิดยังไงก็เปิดแบบ อ่ากระป๋องน้ำอัดลมเลยนะครับ เปิดแบบนั้นเลย นะฮะ เขาบอกเป็นมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะก็เลยต้องลอง เขามีวันหมดอายุนะฮะ อ่าแต่ว่าผมลองชิมแล้วนะครับ คือน้ำมะพร้าวแบบนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบน้ำมะพร้าวเผานะฮะ อ่าไม่ใช่แบบน้ำมะพร้าวสดนะฮะแต่เป็นแบบเผา นะฮะเดี๋ยวมาดูวิธีเปิดฝานะไม่ยาก อันนี้พอแกะซองมาแล้วนะครับ ก็จะอยู่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะยี่ห้อนี้น่าจะเป็นยี่ห้อนะโคโค่นะ ถ้าใครสนใจลองไปหาซื้อได้นะ ผมซื้อมาจากร้าน โกลเด้นเพลส พระรามเก้านะครับ เดี๋ยวลองเปิดกันดูดีกว่า นะเปิดยังไง อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเปิดนะสำหรับเจ้าลูกมะพร้าวที่มีวิธีเปิดแบบนี้นะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวสดไม่ใช่เนี่ยเป็นมะพร้าวเผา ตอนรสชาติก็จะไม่เหมือนกันนะมะพร้าวเผากับมะพร้าวสด อ่า อันนี้คือเปิดได้แล้วนะครับ ดึงออกมาเลย นี่นะครับ ถ้าใครสนใจนะ สี่สิบแปด บาท โกลเด้นเพลส มีขายนะฮะ ได้กินทั้งเนื้อทั้งน้ำนะครับ